เอ็ม วีสุดเขต take หนึ่งครับ
แล้ววันนี้เราก็มีอะไรพิเศษพิเศษมาฝากนะครับ ก็วันนี้เรามาพร้อมกับวง backup ครับ The Jug ครับผม ครับ แล้วก็ ขอเชิญแดนเซอร์หน่อยครับ ผมคิดว่าเราพร้อมกันแล้วนะครับ มาเลยดีกว่าฮะ มา หนึ่งสองห้าหกเจ็ดแปด ที่โทรออกอะเบอร์เรานะ
เราเราไม่ได้ขอ
เธอขอเราให้ปลายทางมันก็เหมือนกันนั่นแหละ
นายแกมึงเป็นใครฉันยังไม่รู้จักเลย
ไอ้คนอย่างฉัน ดูหิ่งห้อยตอนกลางวัน ถ้าไม่จำเป็นอะหลังสี่ทุ่มอย่าโทรมานะ เราต้องการเวลาส่วนตัวบ้างไปนะ
ยมมึงไม่เอากูขอนะ
ใส่กระโปรงกลับหลัง รองเท้าสองข้างคนละสี แอปแบลและใช้บีบีสุปรีสุปซีคิดว่าแนว
ชักแม่น้ำทั้งสี่ห้าสายปิงวังยมนะหรือแม่น้ำนายมาอธิบายตายอย่างไรเธอก็ไม่เข้าใจ
คิดนอกกรอบมากไปเปิดตำราดูแล้วอาจารย์แนะแนวแนะนำให้ไปบวชใครไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไร แค่เธอเก็ตฉันก็โอเค
เพลงผมเป็นอินดี้ครับผมทำตามใจตัวเองไม่ทำตามใจใครผมไม่เน้นขาย
ไม่เน้นขาย สบายแล้วล่ะกู
ฟังเพลงนอกกระแส
แต่งตัวเงี้ย แล้วรองเท้าก็ใส่คนละสีเนี่ยนะ
คูคูเช็คเช็คกันเข้าไป
มันเป็นสไตล์ครับ
อย่างนี้ใช่ไหม ถึงจะแนว
วันเสาร์ไปเจเจ แต่งตัวเท่เท่กับริดแมนทอยยิ่งดูยิ่งจิกุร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 ิกันแนว
ชักแม่น้ำทั้งสี่ห้าสายปิงวังยมนะหรือแม่น้ำนายมาอธิบายตายอย่างไรเธอก็ไม่เข้าใจ
คิดนอกกรอบมากไป เปิดตำราดูแล้ว อาจารย์แนะแนวแนะนำให้ไปบวช ใครไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไร แค่เธอแค่ฉันก็โอเค ลาลาลาเออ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 ลาลาลานั่นก็สุดยอดแล้ว แค่เพียงเธอแค่ฉันก็โอเค
นยม เราจะมาบอกเธอว่า เราหล่อนะ
ฮะ
ถึงหน้าตาเราจะหล่อสู้ไม่ได้อะ แต่หัวใจเราอะ หล่อมาก
คิดนอก
สุดเขตเสลดเป็ด
เปิดตำราดูแล้ว อาจารย์แนะแนวแนะนำให้ไปบวช ใครไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไร แค่เธอเก็ตฉันก็โอเค